สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เพ็ญจะพาเพื่อนๆไปที่วัดปากน้ำแล้วแม่เพ็ญก็ไปที่นี่ครั้งแรกค่ะ
มองจากนี่นะคะท่านจะสูงมากเลยค่ะ
พอไปถึงลานพระพุทธรูปก็เห็นว่าท่านองค์ใหญ่มากเลยค่ะ แต่ดูในรูปมันแปลกนะ มันไม่ใหญ่อลังการเหมือนตาตาจริงนะคะ แล้วนักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่คือป้ายวัดถ่ายมาให้ชมค่ะแม่เพ็ญก็จะไปเซลฟี่สักหน่อยค่ะ ไปถ่ายภาพกับพระพุทธเจ้าของเรา ท่านสง่างามอลังการมาก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แม่เพ็ญได้ไปวัดนี้ค่ะ แล้วแม่เพ็ญก็จะไปข้างในนี้ค่ะ ไปกับลูกสาวค่ะ ไปชมซิว่ามีอะไรบ้างใหญ่อลังการมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะขอถ่ายภาพสักหน่อยค่ะ เพราะว่าจะได้ภาพแม่เพ็ญไปด้วย เพราะว่าไม่ได้ถ่ายรูปก็ถ่ายเป็นวิดีโอมาฝากเพื่อนๆค่ะ
นี่ก็เป็น information ในเจดีย์นี้เป็นอย่างนี้ค่ะ สี่ชั้นค่ะ พระพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลค่ะ ด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะห้องโถง แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดค่ะเพื่อนๆ พอมองเห็นก็เห็นว่าหลังคานี้โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
พอแม่เพ็ญขึ้นไปกับลูกชั้นสามก็รู้สึกว่าเงียบค่ะ เงียบมาก เราไม่พูดกันเลย เพียงแต่ว่าเรากระซิบกันค่ะเพื่อนๆ กระซิบแล้วก็คุยกันเรื่องพระค่ะ พระเยอะมาก มีแต่พระเก่าแก่พระโบราณ เยอะมากๆค่ะ ตอนนี้แม่กับลูกก็กระซิบ ถ้าอยากจะได้ยินว่าเราพูดอะไรก็เอียงหูฟังเลยค่ะ
อืม
Som de har kutta, de har tatt hvor det liksom tatt hodet.
Ja. Mm. Ja.
ทั้งพระทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หุ่นปั้นแล้วก็กระเบื้องอะไรต่ออะไรของศักดิ์สิทธิ์นะคะ เยอะเลย แล้วลูกสาวชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วแกก็อ่านด้วยดูไปด้วย แกบอกแกชอบของเก่า แล้วพาแม่เป็นไปดูค่ะว่าแกชอบอะไร ชอบของเก่าค่ะ ดูไม่ทั่วถึงเลยค่ะ เพราะว่าเยอะมาก ดูช้า ถ้าจะดูจริงๆอ่ะดูช้า แต่อันนี้ดูคร่าวๆ แล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆ ได้ชมเยอะมาก เราก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งค่ะ แล้วเราก็เดินขึ้นข้างบน
กำลังขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ
ข้างบนก็มีพระค่ะ พระอีกแบบหนึ่งคือพระเกจิอาจารย์ แล้วก็พระสงฆ์ชื่อดังที่สุดนะคะ โอ้เยอะมากเลย อธิบายไม่ถูกค่ะเพื่อนๆ สวยงามมาก แล้วนี่ก็เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเสานะคะ ไม่เป็นเห็นเป็นสีทองและลายสวยเป็นลายไทย เลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ สวยไหมคะ ดูเสาสิคะ สูงไปนู่นเลย เป็นสีทอง งามมาก และนี่ก็เป็นหลังคาลวดลาย สวยมาก สวยมากๆ